สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับ เรืองพระนารายณ์นะคะ บอนสีเรืองพระนารายณ์เนาะอันนี้เราได้ทำการรื้อกระถางนะคะ เพื่อดูว่า ดินเป็นยังไงบ้าง รากเป็นยังไงบ้าง ทำไมเราถึงรื้อดูนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า บอนสีไม่แตกโหลดใหม่เลยนะคะ ไม่สวยด้วยเหมือนไม่โตนะคะ เราก็เลยทำการรื้อกระถางออกมาดูพบว่าราก รากเน่าค่ะเพื่อนๆ รากเน่า รากเดินไม่ดีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลยได้ ต้องรื้อออกมาดูเพื่อเปลี่ยนดินใหม่ล้างรากเขาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ส่วนอันนี้เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะปลูกในกะละมังน้อยนี่เลยนะคะ เพื่อทำฟอร์มกอเนาะ อย่างเช่นหัว หัวของบอนสีเนี่ยพี่ปุ้ยก็จะเอาออกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเอาไปทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ บอนสีเรืองพระนารายณ์นี่ถ้ากัดสีนี่แจ่มมากนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะ เป็นบอนโบราณเนาะเนี่ยอย่างหัวเขา หัวเขาเยอะมากค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ก็หัวเขา แต่พี่ปุ้ยก็จะจิกออกนะคะ เอาออกไปเลย เราไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ หัวเขาใหญ่แล้วบางทีเลี้ยงไปก็ไม่ค่อยสวย บางทีถ้าเลี้ยงไปนานๆมันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าหัวเขาใหญ่แล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยวก็ล้างก่อน อันนี้พี่ปุ้ยล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเลี้ยงจะปลูกในกะละมังนี่เลย ก็จะเอาทำฟอร์มกอเนาะทุกคนเนี่ย รากเขาเน่านะคะ มีปัญหา พี่ปุ้ยก็ว่า เอ๊ะทำไมบอนสีเราทำไมถึงไม่แตกโหลดใหม่มาสักที ดูใบก็เฉาๆนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจรื้อเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะปลูกฟอร์มกอนะ เอาจริงๆถ้าอยู่บ้านก็จะขายเลยนะเนี่ย ก็อยากทำแบบ ฟอร์มขายไปเลยเนี่ย ห่อตุ้มไปเลยนี่เนาะ แต่ว่าอยู่นี่ที่ส่งมันไม่สะดวกนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนก็อยากได้เหมือนกัน แต่พี่ปุ้ยก็ ไม่สะดวกที่จะไปส่งให้นะคะ เดี๋ยวให้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวจะไปส่ง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพี่ปุ้ยก็ขายถูกๆไปเลย เผื่อใครอยากได้ไปสะสมเนาะ พี่ปุ้ยขายไม่แพงค่ะบอนเนี่ย เดี๋ยวให้ถึงเวลาพี่ปุ้ยขายเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมา บอกเพื่อนๆนะ ไม่นานหรอกค่ะเร็วๆนี้แหละ เพราะตอนนี้ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยทุกคน บ้านพี่ปุ้ยก็อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานก็จังหวัดจันทบุรีเนาะ อยู่ในสวนทุเรียน มองไปก็มีแต่ทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ปุ้ยก็กลับไปอยู่บ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำบอนสีเต็มตัวนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนพี่ปุ้ยนะ นี่ เอาจริงๆแล้วขนาดเนี้ยพี่ปุ้ยก็ขายไป ไม่กี่บาทหรอก อืม ให้เพื่อนๆได้ไปสะสมกันด้วย เพราะมันเป็นบอนเก่าแล้วมันเลี้ยงง่ายต้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆนี่ อาจจะ หกต้นนี่ ขายไม่กี่บาทหรอก ห่อตุ้มไปค่าส่งก็ถูก เพราะว่าเหมือนได้มา เหมือนถ้าเยอะๆพี่ปุ้ยก็จะขายแบบเทๆไปเลย ไม่เน้น ประมาณว่าไม่ค่อยเน้นแพงอะค่ะ เพื่อนๆขอให้ไม้เราออกดีๆก็พอ แต่พี่ปุ้ยชอบในอาชีพนี้ไงคะ ก็เลยว่า อยาก ทำขายอยู่บ้าน เราไม่ต้องคิดซะว่าเรา ทำเป็นรายได้หลักนะ เราคิดแค่ว่าเสริมก็พอ เพราะบอนสีนี่มันก็ทำให้เรามีรายได้ได้เช่นกัน หลายคนเขาก็ชอบ ต้นไม้เยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือปลูกลงกระถางแหละ ปลูกง่ายบอนสีนี่ อันนี้คือทำจำนวนไปก่อน เลี้ยงเอาหัวไว้ก่อน นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าไปอยู่บ้านก็คงจะต้องแบบ เลี้ยงลงแปลงเลย แปลง ทำเป็นแปลงไปเลยอย่างนี้นี่ แค่นี้เองค่ะทุกคน เอาไว้ในร่ม สักสี่ห้าวันหรือสามสี่วันเขาก็ ใบเขาก็ชื้นแล้วค่ะ อันไหนที่ใบแก่เราก็ตัดออกให้เขาแตกใหม่ รากเดินดีๆก็โอเคแล้ว พี่ปุ้ยก็ยังไม่เก่งเนาะ ยังมีอ่า บอนสีสะสมไว้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆ การที่เราจะชอบอะไรทำอะไรมันไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ขอให้เขาขอให้เราได้ลงมือทำนะคะทุกคน มันเป็นความสุขของเรานะ เราไม่ได้ทำตามเทรนหรือว่าตาม เอ่อ ที่อะไรฮิตแล้วเราทำไม่ใช่นะคะ พี่ปุ้ยทำตามความชอบ ของพวกนี้ถ้าเราไม่ใจไม่รักเราก็จะทำได้ไม่นานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ต้องหยุดไป ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยก็คือเลี้ยงไว้เพื่อดูความสวยงาม ต่อไปเราก็เอามาสร้างรายได้ได้นะคะ ตัดออกค่ะใบพวกนี้ ให้เหลือแต่ใบเล็กๆก็พอ เพราะว่า รากเขายังไม่เดินนะคะเพื่อนๆ นี่ แค่นี้ก็พอค่ะ เสร็จเรียบร้อย บอนสีในกะละมังน้อยนะคะ ฟอร์มกอของเรา นี่ แล้วเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวพี่ปุ้ยให้ดูหัวบอนเขา พี่ปุ้ยเก็บไว้ได้เยอะแล้วนะ หัวบอนของเรืองอะ เรืองนารายณ์อะ เวลาน้องกัดสีน่ะ มีความสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบนี้นะ สีเขาแบบแปลกมาก อันนี้เป็นหัวของเขาเนาะนี่ ปลูกแบบ ปลูกขยายทีได้หัวทีเป็นกำๆแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายไงคะเพื่อนๆ เขาเลี้ยงง่าย แล้วก็สวยด้วย สวยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปฝังต่อนะคะ ไม่ได้เอาไปผ่านะคะ เอาไปกลบเลย เอาไปกลบเพื่อเขาได้งอกต้นออกมาเนาะ แล้วเขาจะเพิ่มหัวให้เราอีกนะ อันนี้คือหัวเก่าอันแรกเลย นี่ นี่คือหัวเก่าอันแรกเลย หัวใหญ่ๆนะ พอเขามีลูกเล็กๆ แตกลูกเล็กๆปุ๊บ เขาจะมีหัวใหม่ให้เรานี่แบบนี้ เล็กๆนี่ แบบนี้ แล้วเราก็ยังต่อยอดได้อีก เพียบนะคะ ทุกคน นี่ นี่คุ้มค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ